มีคนวันนี้รอบนี้ จะไปไหน ลงมาไม่มีปืน อ้าว หมดแล้วเหรอ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ goldentermgame.com ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข UID ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ @goldentermgame และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย มีคนลง ลงตรงไหนนะ ข้างบนเหรอ อ๋อ เอ๊ะ โอ้โห ผมนึกว่าตาย หยุดยิงก่อน ซ้ำก่อน อ๋อ คนนี่หว่า หึ
I got supplies.
<laughs> นอนรอเลย ไหนใครยิงนะเมื่อกี้ เรียบร้อย โอเค เอา ลบก่อน เอ๊ะ ติด สวยละ น่าจะโดดต่อ หึ ข้างหลัง โอเค ปล่อยไปก่อน วิ่งโล่งๆแบบนี้ โอ้ย แป๊บหนึ่ง ขอเวลานอก <laughs> ปั๊มยาก่อน ปืนแรง บินไปไหนแล้ว เมื่อกี้มีคนเอา มาชาร์จละ กี่ตัวนะ อันตรายนะกอซ่า ยังน็อกอยู่เลยอ่ะ มีคนปะ จำได้ว่ายิงเพื่อนเขาไปตัวหนึ่ง สองตัว มุมนี้ผมยิงไม่ได้ กระสุนไปในหมด อ๋อ
Help!
โอ้ย เอาอีกแล้ว นิสัยชอบหยุดยิง
Marked a location. Marked a location.
มีทุกทางเลยเว้ย
Marked a location. Help!
อ๋อเพื่อน
Watch out!
บินไปไหนละ ยิงเพื่อนผมตายหมด ไม่อยู่นี่เอง ล้างแค้นให้แล้วนะ 3คนสุดท้ายครับ ฝั่งนู้นนะ เจอ หึ ก็ว่า เหมือนได้ยินเสียง โอ้ เกือบตายละ ตัวสุดท้ายท้ายสุด ฮึบ ฮึบ อ๋อ ไปไหนแล้ว ต้นไม้เหรอ โอเค <chuckles>
Awesome. Victory belongs to us.
หืม 21 คิวเฉย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ